สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ปูนาจากช่อง Poona USA Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำความสะอาดบ้านนะคะ แต่วันนี้ปูนาจะไม่มาทำบ้านหลังนี้นะคะ คือบ้านหลังแรกนะคะ ที่ปูนาซื้อไว้เมื่ออาปีกว่าๆนะคะ หลังจากที่ปูนาเกษียณแล้วก็อ่าอยู่บ้านประมาณ หก เดือนรู้สึกว่าตัวเองและก็สามีเกิดความเหงาค่ะ เพราะว่าเกษียณแล้ว ปูนาเกษียณตอนอายุห้าสิบ ห้าสิบสี่นะคะ ตอนอายุ ห้าสิบสี่ แล้วก็มันรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกว่าเหงา ก็เลยตัดสินใจกับสามีไปเรียน อ่า อ่า realtor กัน หลังจากไปเรียน realtor ก็ อ่า ก็ได้ใบ ใบอนุญาตนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาทำ อ่า ธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็เลยมาซื้อบ้านหลังนี้นะคะ เป็นหลังแรกนะคะ ก็เดือนกรกฎาก็จะจะถึงเนี่ยค่ะ ก็จะครบนะคะ หนึ่งปีนะคะ ที่ซื้อบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าเรา อ่า ซื้อบ้านยังไม่ถึงปีค่ะ ก็เป็น เป็นอะไรที่แบบเดินทางมาถูกมากเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ปูนากับสามีได้ซื้อบ้านหลังนี้ แล้วก็ทำเป็นบ้านเช่าผ่าน Airbnb นะคะ ผ่านเว็บ เว็บของ Airbnb นะคะ รู้สึกว่า อ่า ผลตอบรับนะคะ ของ อ่า ลูกค้านี่ดีมากนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ หก เดือนต่อมาปูนาก็ อ่า มาซื้อบ้านอีกหลังนะคะ ซึ่ง อ่า วันนี้ปูนาจะไปทำความสะอาดนะคะ ก็ตอนนี้ก็เลยแวะมาที่บ้านหลังนี้ เพราะว่าลูกค้าเขาเช็คออกเมื่อเช้าเนี่ยเขาลืมปิดไฟค่ะ ปูนาก็เลยสามีนะก็เลยบอกว่า เออ เขาเห็นอยู่ในกล้องนะคะ บอกลูกค้าลืมปิดไฟเห็นไหมคะ เนี่ยไฟนะคะยังติดอยู่นะคะ สามีก็เลยมาแวะมาที่นี่ก่อนก่อนที่จะไปบ้านหลังหลังใหม่นะคะ ก็มาปิดไฟกันเดี๋ยวไปดูกันข้างในว่า ลูกค้าสะอาดขนาดไหนทำความสะอาดให้ดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
Almost looks like nobody was here.
It's looking good.
Yeah.
สามีบอกว่าเหมือนคนไม่มีคนมาพักเลย เขามาพักอยู่ตั้งสี่วันนะคะ เขาบอกสะอาดสะอาดมาก เดี๋ยวดูสิ โอ้ว้าว
That's good. All right, let's go.
They don't use they don't use one bedroom, Daddy, right?
It looks that way, but you never know. I don't know. I have to look at it tomorrow, but I mean, the place looks great.
Two bedroom. Oh, they use it, but they look so nice and clean. โอ้นี่ค่ะ
Yeah.
โอ้โห เขามาอยู่กันสี่คืนนะคะ แต่เหมือน เหมือนไม่มีใครมาอยู่เลย รู้สะอาดสะอ้านกันค่ะ สะอาดสะอ้านมากนะคะ โอเคค่ะ ก็แวะมาปิดไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านหลังที่สองค่ะ จะไปทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าบ้านหลังที่สองนี่จะ quick turn แต่บ้านหลังนี้คนเขาย้ายออกวันนี้แล้วก็เขาจะย้ายเข้ามาวันพุธ เราก็เลยจะรอมาทำวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จะมาทำนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ นี่ตอนนี้ อ่า ตอนแรกปูนากะว่าจะซื้อที่ตรงนี้นะคะ แต่ว่า อ่า เจ้าของเขา เขา เขาซื้อไว้ก่อน มีคนมาซื้อตัดหน้าก็เลย สวดไปนะคะ เดี๋ยว โอเคค่ะ เดี๋ยวปูนาจะพาเพื่อนๆไปทำความสะอาดนะคะ บ้านหลังที่สองที่ปูนาเพิ่งซื้อได้ประมาณสามเดือนนะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านหลังที่สองแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าห่างกันแค่ห้านาทีนะคะ ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ คนที่เข้ามาอยู่นะเอ่อเป็นคนเอเชียน่าจะเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ มาอยู่กันสามคืนนะคะ แล้วก็เขาเพิ่งย้ายออกวันนี้นะคะ เป็นคนเอเชียค่ะ มาอยู่กันสาวสาว สาวสาวๆเอเชียก็ประมาณหกคนนะคะ ที่เขามาที่ตามที่เห็นในกล้องนะคะ อันนี้คือ ต้นไม้นะคะ พวกดอกดาวเรืองนะคะ ที่ปูนาเอามา เอามาหว่านไว้นะคะ มันกำลัง อุ้ยงามเชียว ไอ้ตรงข้างหน้านี่มันก็เริ่มแก่แล้ว แต่ว่าไอ้ที่ปูนามาหว่าน ต้นเล็กๆมันกำลังจะขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ บ้านหลังนี้ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ ติดกับทางด่วน ไอ โฟร์ นะคะ บ้านของปูนาหลังนี้นะคะ ติดติดกับทางด่วน ไอ โฟร์ นะคะ บ้านหลังนี้ปูนาซื้อเมื่อสามเดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็ ซื้อเสร็จปูนาก็ ตกแต่งด้วย เฟอร์นิเจอร์มือสองนะคะ พากันตามที่ปูนาเคยลงคลิปนะคะ ปูนากับสามีก็วิ่งหาซื้อเฟอร์นิเจอร์กันทางไอ้ Facebook Market นะคะ ทาง อ่า ทางทาง Facebook ตลาดตลาดไอ้เฟอร์นิเจอร์เก่าในใน Facebook นะคะ ปูนาก็สามีก็ตกแต่งเองนะคะ ก็เสร็จ เสร็จภายในสองอาทิตย์นะคะ โอ้โห เป็นอะไรที่ดีมากหลังจากที่ปูนากับสามีเปิด เปิดทำการปูนาก็ทำพิธีแบบ บ้านเราเนาะทำพิธีคือถวายเจ้าที่เจ้าทาง หลังจากที่เปิดวันแรกค่ะ ลูกค้ามาจองมาจองอยู่เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ลูกค้ารายแรก เข้าจองทันทีและไม่เคยว่างเลยค่ะ เนี่ยสามเดือนนะคะ แล้วก็เดือนหน้าเนี่ย เดือนหน้าจนถึงเดือนตุลาเนี่ย จะมีคนเข้ามาอยู่ อ่าห้าเดือนนะคะ ปูนาไม่ต้องมาทำความสะอาด ห้าเดือนนะคะ เพราะว่าเขามาอยู่ยาวนะคะ พวกไอ้บริษัทก่อสร้างเขามาเช่านะคะ เช่ายาวเลย ฉะนั้นหลังนี้เดือนหน้าจนถึงตุลาปูนาก็ไม่ต้องมาทำความสะอาดนะคะ ก็ให้เขาอยู่ไปยาวๆอ่ะมาค่ะเดี๋ยวปูนาจะขนของนะคะเพื่อนๆค่ะ จะขนของทำความสะอาดค่ะ เตรียมอุปกรณ์นะคะ ไหนมาดูซิ สาวๆคนเอเชียมาอยู่ที่นี่ โอ้ยสะอาดสะอ้านค่ะสะอาดสะอ้าน Looking good นะ
Yeah, looks great.
Very nice and clean. โหยดูสวยมากเลยอ่ะเขาเขาดูแลดีมากเลย คนเอเชียเรานี่ก็สะอาดค่ะ ไหนมาดูซิห้องนอน ห้องนงห้องนอนเนี้ยเขาใช้กันกี่ห้อง ใช้หมดทุกห้องเลย ใช้หมดทุกห้องเลยนะคะ ห้องนอน เอาคุณลุงค่ะ คุณลุงเปิดเพลงดังใช่โอเคค่ะ ได้เวลานะคะทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวก่อนที่ปูนาจะทำความสะอาดจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูสวนหลังบ้านค่ะ
Hamilton Towers Foundation helps in healing hearts by providing help, hope, and support, making their one's house into their forever safe home.
โอ้โห สวนหลังบ้าน ขึ้นงามใช่ โอ้โห ดอกกระเจี๊ยบ ต้นกระเจี๊ยบค่ะ งามมากเลย ต้นกระเจี๊ยบแล้วก็มะม่วงนะคะ แล้วก็อันนั้นก็จะดอกไอ้ต้นกระเจี๊ยบเหมือนกัน แล้วก็อะโวคาโด แล้วก็ไอ้มุมโน้นก็จะเป็นกระเจี๊ยบ แล้วก็มะม่วงนะคะ แล้วก็จะปลูกถั่ว อันนี้คือถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว ปลูกทิ้งไว้นะคะเพื่อนๆค่ะอุ้ยตั๊กแตนเยอะเลย ตั๊กแตนเยอะเลยอุ้ยมะเขือเทศ มะเขือเทศก็เยอะนะคะ แต่จะค่อยมองไม่เห็น อันนี้สุกี้นี่นะคะ สุกี้นี่ แล้วก็อุ้ยตั๊กแตนค่ะ ตั๊กแตน สุกี้นี่ ปลูกผสมกับดอกไม้ไป มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้คืออ่ามะเขือเทศเชอรี่นะคะ นี่ อุ้ยมีหลายลูกเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะมาเก็บกระเจี๊ยบนะคะ มีหลายลูกแล้วเนี่ย ต้นกระเจี๊ยบนะคะ นี่ เอ่อ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ เห็นไหมมะเขือเทศ นี่มะเขือเทศค่ะ แต่ไม่มีที่ค้ำ มันก็เลยล้มระเนระนาด นี่มะเขือเทศ มาลงแมลงมากินนะคะ แล้วก็จะปลูกพริกแซมนะคะ มันยัง มันยังไม่ขึ้นมากสิพริก แล้วก็จะมีใบชะพู โอ้ย ตั๊กแตน อุ้ย นี่มีอีกลูก นี่ได้แล้วอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวจะมาเก็บนะคะ นี่สุกี้นี่ค่ะ สุกี้นี่ ปูนาเก็บไปหลายลูกแล้วนะ สุกี้นี่เนี่ย นี่ค่ะ ก็จะปลูกทิ้งไว้อย่างนี้แหละค่ะ ปลูกดอกมงดอกไม้ อุ้ย กระเจี๊ยบ นี่มีอีกแล้วกระเจี๊ยบ เอาไอ้ถั่วเป็นลูกแล้วค่ะ ถั่วเป็นลูกแล้วนะคะ ถั่วเป็นลูกแล้ว โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือสวนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวสามีเขาจะมาตัดหญ้านะคะ ส่วนปูนาก็ จะไปทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปูนาจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ หลังจากที่ปูนาทำความสะอาดเสร็จค่ะ วันนี้สามีเขาจะตัดหญ้านะคะ วันนี้เขาก็ขนเครื่องตัดหญ้านะคะ มามาดูค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คืออุปกรณ์นะคะ เพื่อนๆค่ะที่ ปูนเอ่อที่เอ่อผ้าปูที่นอนนะคะ ที่ปูนาจะนำมาทำความสะอาดบ้านนะคะ แล้วก็มีผ้าปูที่นอนแล้วก็ผ้าห่มแล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะเนี่ยตรงนู้นนะคะ แล้วก็พวกน้ำดงน้ำดื่มนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะปูนาจะขนของเข้าบ้านเพื่อ จะได้ไปที่ค่ะเพื่อนๆค่ะอุปกรณ์นะคะ ที่ปูนานำมาทำความสะอาดนะคะป้าค่ะเพื่อนๆค่ะปูนาจะพาเพื่อนๆขนเข้าบ้านนะคะ ขนเข้าบ้านกันแล้วก็จะรีบทำความสะอาดนะคะ จะได้ไปทำสวนนะคะ ข้างนอกบ้านด้วยนะคะ อันนี้พวก อุปกรณ์ล้างนะคะ ล้าง บ้านนะคะ ก็พวกน้ำยงน้ำยาอะไรต่างๆนะคะ โอ้ยเหงื่อตกแล้วยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเลยเหงื่อตกตอนนี้ก็รื้อนะคะผ้าปูที่นอนแล้วก็ผ้าห่มนะคะ จากเตียงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำไปซักนะคะ แล้วปูนาก็จะมาปูผ้าชุดเตียงชุดใหม่นะคะ อันนี้คือห้องอันนี้ master bedroom นะคะ แล้วก็ master bathroom นะคะ อยู่ตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ห้องของอาจจะระเนระนาดหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือมุมที่ผ้าห่มนะคะ ที่ปูนาเก็บมาจากสี่เตียงนะคะ แล้วก็จะมาวางวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะนำมาซักนะคะ แล้วก็อันนี้คือผ้าปูที่นอนแล้วก็ปลอกหมอนอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนะคะ ห้องซักรีดนะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะห้อง สำหรับห้องซักรีดนะคะ ก็จะอยู่มุมนี้นะคะ ก็จะมีน้ำยาให้ครบทุกอย่างนะคะ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มผ้านุ่มนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ สามารถซักผ้าเองได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เตียงนอนที่ปูนารื้อออกมานะคะ อันนี้จะเป็นเตียงที่สองค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเตียงที่สามนะคะ เพื่อนๆค่ะ เตียงนอนที่สามนะคะ รื้อออกมาหมดแล้วนะคะ ชุดผ้าปูที่นอนเก่านะคะ เราก็จะเอาชุดผ้าปูที่นอนใหม่เข้ามาปูนะคะ บ้านทั้งหมดนี้นะคะ จะมีสี่ห้องนอนนะคะสองห้องน้ำแล้วก็ห้องสองห้องรับแขกนะคะ แล้วก็ห้องครัวนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ จะมีให้ อำนวยความสะดวกนะคะ เพื่อนๆค่ะ มีให้ทุกอย่างนะแต่ว่าแล้วก็ที่นอนตรงนี้นะคะ จะเป็นโซฟาด้วยแล้วก็เป็นที่นอนด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ตรงนู้นเหมือนกันก็จะเป็น hot daddy
Yeah, but the sun's been in most of the time.
สามีตัดหญ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกันนะคะ สามารถทำเป็นห้องนอนได้นะคะ โอเค มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูนาจะไปปูเตียงค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็ก่อนที่เราจะไปทำความสะอาดห้องนงห้องน้ำและห้องไก่นะคะ ปูนาจะมาปูเตียงก่อน ปูเตียงเสร็จนะคะ ปูนาก็จะมาทำห้องสะอาดนะ คือห้องครัวก่อน ห้องน้ำนี่ทีหลังนะคะ เพราะว่าห้องน้ำมันสกปรก เราจะไปทำห้องน้ำแล้วมาทำความสะอาดครัวหรืออะไรนี้มันจะทำให้มีเชื้อโรคนะคะ ก็เลยจะปูเตียงก่อนนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็จะล้าง ทำความสะอาดห้องครัวแล้วก็จะมา ทำห้องน้ำนะคะ โอเคเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวปูนาไม่มีคนถือกล้องให้นะคะ อาจจะรกหน่อยนะคะ บ้านเพราะว่าเราเก็บของระเนระนาดนะคะ เพื่อนๆค่ะ คือไม่มีคนถือกล้องให้ปูนาก็ จะไปปูเตียงค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยทำความสะอาดแล้วปูนาจะมาอัปดูอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะเพื่อนๆค่ะ
Yeah. Senator, can you explain to me what that means? Uh, it, it was, I, I don't understand what they're saying in that comment. Uh, you know, they made other comments that uh, were far more threatening than that. And uh, so I'm not really sure what they are, are, are trying to say there. All I will say is this. Uh, a lot of people are concerned about escalation. Escalation. We've, we've heard escalation for fifteen months now. Uh, and I think
โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะก็เป็นว่าทำความสะอาดบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว I forget I forget turn off the light I forgot turn off the light here ลืมปิดไฟนะคะ ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ห้องน้ำห้องนอน ห้องนอนที่สองเสร็จเรียบร้อย ปูเสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเค นี่ค่ะห้องนอนห้องที่สองนะคะ ที่สองที่สามที่สี่นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนที่สี่นะคะ หมอนหายไปหนึ่งอันนะคะ หมอนหายค่ะผ้าห่มหนึ่งอันผ้าห่มสำหรับไอ้ห้องรับแขกก็หายไปหนึ่งอันนะคะ โอเคอุ้ยกลิ่นหอมมากเลยเพื่อนๆค่ะ ภารกิจวันนี้ทำความสะอาด บ้านหลังใหม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปบ้านอีกหลังนะคะ อันนี้จะเป็น master bedroom แล้วก็ master bathroom นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เป็นว่าภารกิจเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะเดินทางกลับบ้านกันค่ะ อุ้ยช่วงนี้รถติดพอดีเนาะ โอเคค่ะสามีปิดไฟนะคะ แล้วก็ ตรวจความเรียบร้อยก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านกันค่ะ ความเรียบร้อยนะคะ ต้องตรวจให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลูกค้าเขาจะย้ายเข้ามานะคะ เราต้องรีบกลับนะคะ ส่วนนี้ก็คือเสบียงค่ะเสบียงเสบียงกับอาหารกับเพื่อนๆค่ะที่เตรียมมานะคะ เวลาทำทำความสะอาดเสร็จแล้วก็นี่ค่ะเสบียงนะคะ มาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะพอมาถึงบ้านนะคะ ภารกิจนะคะ ประจำนะคะที่จะต้องทำนะคะคือ เอาขนมปังนะคะ ไปให้น้องปลาที่หลังบ้านนะคะ มาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคุณอาจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปให้อาหารปลากันค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าๆนะคะ เพื่อนๆค่ะแดดก็ยังร้อนอยู่ค่ะ แดดตะวันก็ยังแบบยังไม่ตกดินเลยนะคะ ตะวันจะตกดินที่นี่ประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา มาดูสิคะว่าน้องปลาจะ มารอทานข้าวไหมวันนี้นะคะ โอ้วันนี้รู้สึกว่าน้ำกระเพื่อมเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาลุ้นกันว่าน้องปลาวันนี้จะคุยโอ้ยมาแล้วค่ะ เขาได้ยินเสียงแล้วไงเขาได้ยินเสียงเขามาแล้วค่ะ มารอแล้วมารอแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ถ้ามองเห็นเพื่อนๆมองเห็นไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เขาจะ ตัวจะดำๆหน่อยหนึ่งอยู่ในน้ำมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่าน้ำมันขุ่นนะคะ วันนี้ น่าจะมองเห็นอยู่นะเนี่ย ตัวดำๆ เนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ ตัวมาแล้วมาแล้วพอเขาได้ยินเสียงนะคะจะมานะคะ ก็จะมารอนะคะ เดี๋ยวจะลองโยน ข้าวเอาข้าวเหนียวลงไปก่อนเอาข้าวเหนียวลงไปก่อนนะคะ เขาจะกินไหมข้าวเหนียว ไม่ค่อยชอบข้าวเหนียวแฮะปลานี่ไม่ค่อยชอบข้าวเหนียวเดี๋ยวจะโยนขนมปังไปนะคะ นู่นเขามาแล้วนู่นไงใต้นงใต้น้ำเต็มเลยนู่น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 แดดส่องเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะเขาจะโผล่ขึ้นมาเห็นไหมคะ เขาจะโผล่หน้าขึ้นมาแล้วนะ อ้าว น้องเต่ามาก่อนเลย เห็นไหมคะเห็นไหมตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้ยตัวใหญ่เลยนะน่ะ อืมตัวเบ้อเริ่มเลยมันอ้วนนะคะเพราะว่าเราให้อาหารทุกวันน่ะ โอ้ยมีตัวใหญ่ด้วยมีตัวใหญ่ด้วยโอ้ยนี่มีตัวใหญ่ด้วยนะคะ จะมีตัวตัวหัวโจกด้วย นี่ตัวใหญ่เลย น้องเต่านี่มันรอแล้วเนี่ย น้องเต่ามารอแล้วเนี่ย โอ้ โอ้โห ตัวนั้นตัวใหญ่เลย โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลยอะ โอ้โห เขากลัว เอา เอา แย่งกันละ น้องเต่าก็แย่งกันละ แย่งกันละ แย่งกันละ ปลาทรงปลาซิว อุ้ย ตัวนั้นตัวใหญ่มาก เอ้า โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆตัวนั้นนะ ไม่รู้ปลาอะไรตัวใหญ่มากเลย เอาไปไหนละ ไปไหนละ ตัวใหญ่ไปไหนละ เอ้า เอาเต่ามากันเป็นฝูงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เต่ามาเยอะเลยค่ะ มากันเป็นสิบสิบตัวเลยค่ะ โอ้โห วันนี้คงหิวกัน โอ้โห แต่วันนี้เราเอาขนมปังมาให้แค่สองแผ่นนะคะ ไม่ได้เอามาเยอะนะคะ เพราะว่าถ้ามาเยอะเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกินกัน แต่เต่าเยอะมากเลยวันนี้ มีแต่เต่าลอยเต็มไปหมดเลย ปลาเลยแย่งไม่ทันเลยค่ะ วันนี้เพื่อนๆค่ะ ปลาแย่งเต่าไม่ทันค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห ไปหมดแล้ว ปลาไปหมดแล้ว เอานกก็เริ่มมาแล้วค่ะ อุ๊ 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 อุ๊ย ตัวนี้ตัวใหญ่ อืม โอ้ นั่นน่ะ นก นก เห็นไหมน่ะ นก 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 นั่น นกก็จะมา เต่าก็จะมา เอ้า เอ้า อุดมสมบูรณ์เหลือเกิน แม่ เยอะจริงๆ เต่าเยอะมากนะคะ แล้วก็อ้วนด้วยนะคะ เพราะว่าเราให้อาหารทุกวันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เป็นว่าหมดแล้วค่ะ หมดแล้วนะคะ น้องเต่าค่ะ หมดแล้วค่ะ วันนี้พอแล้วค่ะ พอแล้วนะคะ น้องเต่าค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็เพื่อนๆดูนะคะว่า ชีวิตก็อยู่อย่างเงี้ย อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับน้ำนะคะ อยู่กับสวนค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆค่ะ ฝากนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจปูนานะ ถึงช่องปูนาจะไม่ค่อยมีคนมาเยอะ มาดูเยอะ มาติดตามเยอะนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ คือเราทำ คืออยากจะเอาชีวิตอีกมุมหนึ่งนะคะ ของเมียฝรั่งนะคะ อีกมุมหนึ่งมาให้เพื่อนๆดูว่า เออ เมียฝรั่งอยู่กันยังไงนะคะ เพราะชีวิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ ก็ฝากติดตามนะคะ ฝากกด อ่า ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ มีโชคมีลาภกันทั่วหน้าค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ บายจ้ะน้องเต่าบาย ตัวเบ้อเริ่มเลยบาย